วันนี้เราไปทัวร์โรงพยาบาลมา เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดของจังหวัดนี้ มีทั้ง
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัด
จังหวัดอะไรคะ
Qionglai
อืมใช่เหรอว่าใช่
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่เมื่อกี้อ่านอยู่
ไอชื่อโรงพยาบาลเนี่ย เรามาทำอะไรคะ
เราไปดูแผนกแผนจีนการรักษาต่างๆทุกอย่างเลย แล้วก็มียาจีน
ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไร <laughs> เขา
ลูกแก้วคืออะไร
เขาให้อันนี้ด้วย
เขามีอะไรบ้างคะ มันคืออะไรคะ
มันคือสมุนไพรหอม
เขาเขียนว่าอะไรคะข้างบน
เขาเขียนว่า อุ๊ยกล้องเลื่อน
นี่
เขียนว่าฝู
ด้านไหนอะ
ฝูกับอีกด้านหนึ่งเขียนว่า ผิงอัน
เอาไว้ทำอะไร
หอม หอมสุดแล้วในโรงพยาบาล ต่อไปเราจะไปกินข้าวเที่ยงกัน
เอ๊ะจะสอบ
เขาบอกว่าโต๊ะละสิบคน แต่ตอนเนี้ยเราอะปนเปกับ
ไม่แต่เราก็จะไปรวมเพื่อนปะ
ประเทศอื่น แต่ถ้าเราเราไปรวมกับเพื่อนได้ถ้าเรารวมทัน ถ้าเราแยกโต๊ะทัน
ก็ไปรวม
ถ้าเราไม่ทันเราก็รวม
แยก เอ้าไม่ทันก็ต้องแยกดิไปรวมได้ไง
รวมกับเขาไง
เออ
คนละรวม
ตอนนี้นะ
แล้วก็จริงๆแล้ววันเนี้ยเราจะไปผิงเล่อกูเจิ้น คือเมืองโบราณของผิงเล่อ เมืองโบราณชื่อผิงเล่อ
ก็คือที่นี่หรือเมืองอื่น
เมืองนี้ดิ เมืองแถวๆนี้ เมืองในเมืองนี้แต่ว่าเป็นสถานที่สถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่ง เพราะว่าเรา
ที่ไหนอะ
ผิงเล่อไง <laughs> เรามาลงทางด่วนที่นี่ ใช่ถูกต้องแล้วแหละ ถ้าไม่ถูกก็
แต่ตอนนี้ร้อน
ใช่ร้อนเปิดแอร์
แอร์ก็ไม่มีแอร์
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
โอ้โห <laughs> เอามาเอามาฆ่าปะเนี่ย
ไม่มีเลย แล้วไม่แชมเปิดทำไมอะ ไม่แชมเปิดฮีเตอร์
โอ้ยร้อนอ่ะ
ร้อนมากตอนเนี้ยแล้วดูพวกเราใส่สิดูเธอใส่ ดูเขาใส่เขาใส่เหมือนแล้วอยู่โรงครูเขาอีก
ยอม
แล้วอาจารย์ขนาดนี้อาจารย์บอกว่าให้แต่งตัวหนา
จะบอกว่าแต่งตัวอุ่นๆนะ รักษาความอุ่นจะได้ไม่หนาว
ๆตัวเองถอดเสื้อแล้ว
ล่าสุดตัวเองก็ร้อนเหมือนกัน ไม่
มองเก่งเอ้ยแม่น้ำ
แม่น้ำดูสิดูแม่น้ำข้างทาง
อีกแกทำอย่างนี้อีกแกแล้วหิมะที่เหมือนหิมะแต่ไม่แพงก้อนไฟให้
อื
เออแม่น้ำเห็นปะคะแม่น้ำอะไรคะชื่อว่า
ม เยงซีเกียง
ใช่เหรอ เกือบเชื่อแล้วนะ หน้าตาดูมีความรู้มากเลยอะ
ทำเหมือนมีความรู้ไง
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาวอลมาร์ท
เมืองเนี้ยเหมืองเมืองวอลมาร์ท เออชื่อเมืองอะไรวะ
เธอไปเธอเป็นคน search อะ
ฉง ฉงโจวที่เราไปกันเลยมันเจริญเหมือนกันเลยได้เป็นตัวเมืองของเมืองนี้เมืองนี้ชื่อว่า
Qionglai
ชง ชงเฉียงไม่รู้อ่ะ
เอาเมื่อกี้เธออ่านว่าหลายอะ
ตัว Q Q I O N G อ่ะ ไม่มันไม่เหมือนส่งเมานะมันเป็นตัว X นะแต่ตอนนี้เป็นตัว C ตัว Q นะ
อ่าท่านผู้ชมต้องส่งข้อความมาละว่าอ่านว่าอะไร
คอมเมนต์ข้างใต้กันว่าอ่านว่าอะไร
ใครตอบถูกนะก็ได้อันนี้ไปเลย ส่ง
กินกินหายหมดแล้ว
ส่งภายในสิบปี
ส่งแบบ ส่งแบบ
เขาขาย
เขาขาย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 อะไร
ปะ
ไม่เห็นอ่ะ
เขาขายแบบหิ้ว
เขาหิ้วหิ้วเหมือนเป็ด
เขาหิ้วเป็ดเป็ด
หิ้วเหมือนเป็ดอ่ะ
เขาขายเป็ดเป็ดสดๆเลยแล้วเขาหิ้วขายเหมือนพวงมาลัยทั่วไป
ตั้งก็วางนี่ก็ได้ดิเราโง่ทำไมวะ
เออ
เออ วางตั้งนาน
มองไม่เห็นอะเสียดายอะเมื่อกี้คอนเทนต์ดีมาก
คอนเทนต์ดีอะไรทรมานสัตว์
ไม่คอนเทนต์ก็คือแบบเขาจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างบ้านเราก็ต้องเห็นอยู่แล้วอะ
เราขึ้นทางด่วนอีกแล้วเอะอะขึ้นทางด่วน
รวย มาก
กล้องความสองรอบแล้วนะมาที่เดิม
ทำไมเธอไม่เอาห้อยคอมาวะ
ห้อยคออะไรกล้องห้อยคอ
ที่เธอซื้อ อยากอยากให้เห็นเคสโทรศัพท์มาก
อ๋อจริงด้วย แล้วเราซื้อแล้วมันแถมที่ห้อยคอมา
แล้วเธอไม่เอามาเหรอ
ลืม ลืมลืม
คนดีค่ะ นี่เข้า อี ที ซี แล้วนะ สแกน
et cetera
ทำไมเหลือเราแค่สองคันวะ
เราไปเที่ยวกันต่อแค่สองคันไม่รู้อะ
อืมเรา private เนาะ ทั้ง คันอะเรามาเหมือนเรามาผิดทัวร์
private tour เหมือนเราซื้อทัวร์ผิด
คนไทยมีสองคน ในกล้องสวยมาก
เราซื้อ ใช่แสงสวยมาก
ในกล้องสวยมากเลยครับ
เราซื้อแกล้งเราปะเนี่ยคือเราอะไปกันสิบคนแล้วพวกเขามีกันแบบ เป็นร้อยปะ
ร้อยแล้วแบบ
เป็นร้อยคน
สองประเทศ
ทำให้เราอะต้องแยกรถ พวกเราสิบคนต้องแยกรถไปแซมแซมกับเขา
แล้วตอนแรกคือบอกจะแยกเป็นหกกับสี่
อืม
แล้วเราก็เอ้ย
เราก็เลยเออดีเราแยกเป็นสี่ก็ได้เราเสียสละเปล่า <laughs> สี่โดนแยก
แล้วคือประเด็นพอเราขึ้นรถมาเอ้าที่ข้างๆเราว่าง แยกเพื่ออะไร ถ้าอาจจะได้ยินเสียงที่ไม่ใช่เสียงภาษาไทยก็เพราะว่า เรามาผิดทัวร์
เพราะว่า เราซื้อทัวร์ผิด
เราได้เรียนสามภาษาเลย
ไปผิงเลอร์
สิบกิโลเมตรเองเธอว่าไปกินข้าวที่ร้าน
<laughs>
หิวข้าวมากตอนนี้น้ำน้ำเพิ่งแจก
น้ำแจกไม่ได้แจกขโมย
มาตั้งแต่เช้าได้น้ำแล้วขวดน้ำเพื่อนอยากได้มากเอาไปชิมดู
เขาให้ก็โอเคละ น้ำขวดละหนึ่งหยวน เออทำไมเขาแจกน้ำสีนี้วะทำไมเขาไม่แจกน้ำสีแดงขวดละสองหยวน
มันแพง ทำไมเขาไม่แจกสีม่วงมากกว่าอ่ะสีม่วงศูนย์จุดแปด
สีม่วงถูก ไม่ได้
มันขึ้นไงอ่ะ
มันเย็น ตอนนี้ร้อนร้อน
ร้อนมากดูคอเต่าคอเต่าไม่เต่านี่หว่า
เขาไม่ตามใส่สองชั้น
ใส่อยู่คนเดียว
เธอใส่ชั้นเดียวเธอใส่เสื้อแขนสั้นเขาจะใส่เหมือนที่เราซื้อเลยอะ
ใส่กลมกลืนปะ
เขาใส่เหมือน
เอ้าคุณเราซื้อไม่รู้หรอ
โอ้ป่ายเหรอซื้อนี้เอา
นี่เปิดแอร์แล้ว
แอร์มาแล้ว
โดนบ้าโดนเฟิร์นยัง
ไม่โดนอ่ะได้ได้ละ
คือเขาแจกอันนี้ด้วย แล้วกลับเป็นไงอ่ะกลับเป็นไงให้เป็นเลขสี่อ่ะ
ถึงแล้วอีกหนึ่งจุดห้ากิโล
ทำไมขับเร็วจังวะรอบนี้ ลดไปเจ็ด อุณหภูมิ สิบสอง
นั่นมันวนเจียง
ตอนไหนอ่ะ
วนเจียงเว้ย อ่ะสิบสองดูเมืองเมืองนี้เมืองนี้
นี่ เห็นปะเห็นปะ เห็นหรือเปล่า
ลง สิบสององศา
กลับไงกลับให้ ทำไมถึงเร็วจังวะ
ผิงเลิก
ตอนกลับไม่อยากนอนเลย
ตอนกลับหลับชัวร์
ก็คืออันนี้ที่สุดท้ายแล้วนะ เออเรียนเนี่ยนะตามที่เธอบอก ยังยังไม่ถึงเสียทางด่วนอีก ฉี่อะไรตั้งหนาวะ
อ้าว
เอาไปมาเด่นเนี่ย
เข้าช่องที่เปิดสิเข้าช่องที่ปิดทำไม
เออ ขับเรามึนอะตั้งแต่ตอนมาแล้ว
อยากรู้ว่าค่าทางด่วนเขาเท่าไหร่
ไม่ดูให้
สิบเก้า
สิบเก้า ไม่ต้องดูเลยดูเองได้ สิบเก้า
สิบเก้าหยวน ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพง
ยี่สิบร้อย
เฮ้ยแพง
รถใหญ่นะ
ที่บ้านเราเท่าไหร่ ที่บ้านประมาณสิบ
อ่ะเริ่มต้นห้าสิบอ่ะ คันใหญ่ก็ร้อย
ที่บ้าน ร้อย
เท่ากัน
นี่ถึงแล้ว
ฮะถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเนี่ยเดินแค่นั้นแหละ กลับเช็คอิน
ปิดคลิปแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายใหม่ เราอยู่ที่ผิงเลอกูเจินที่นี่เป็นเมืองโบราณใหญ่มากๆเราว่า
ใหญ่จนเราเดินไม่ครบ
เราจะเดินไม่ทันนะนะเดี๋ยวเขาให้เวลาเราเดินสองชั่วโมงแต่ว่าเราอะถ่ายรูปแต่ข้างหน้า ไม่ถึงข้างในสักที
นี่ข้างใน มันไม่ครบ
เฮ้ย เร็วมากอ่ะอันนั้น
นี่ตอนนี้เรากำลังเดินมา น่าจะเป็น ฟาร์มผักผลไม้แล้วอ่ะ
ไม่เก็บไม่ได้ทำอะไรด้วย
เราเดินตาม
เราแค่เดินตามคนอื่นมา นี่ เมื่อกี้เพื่อนเราแปลให้ว่าลุงบอกว่า <laughs> ข้างในมีผลไม้ นี่ อันนี้เขาเรียกนะผิงอันอะไรนะ เอ้ยผิงเลอร์ผิงอันมันโชคดีเดี๋ยว
ผิงอันมันประกันภัย
而且放在这里，我给你们看，然后我给你拿过来放在一堆，放在一堆，然后那个就是他们拿袋子过来，我们装好了，一起过去称嘛。嗯嗯嗯，所以说我他们说你东营大学，我说今今天就给你们买免门票了嘛，因为平时我们。
ดูนี่
ทาหน้าฉันเหรอ
ดูดิ ถ้ากับมือสิ